สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาอาเสี่ยเลี้ยงนะครับ วิธีการหาอาเสี่ยเลี้ยง วิธีการที่ 1 ควานหาให้ถูกที่ 1. รู้ว่าตนเองกำลังหาสิ่งใด เช่น คุณต้องการอาเสี่ยแบบไหน สเปคยังไง 2. ค้นหาเว็บไซต์ที่ใช้หาอาเสี่ยเลี้ยง 3. เข้าเว็บไซต์หาคู่ออกเดทออนไลน์ หรือจะใช้ Tinder ก็ได้ 4. ถามเพื่อนของคุณเพราะเพื่อนของคุณนั้นรู้ดีเสมอเรื่องแบบนี้ 5. ไปในสถานที่ต่างๆ ที่คุณสามารถเจอผู้ชายรวยๆ 6. จงมุ่งมั่นในการค้นหา วิธีการที่ 2 การดึงดูดอาเสี่ย 1. ชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง 2. จงใส่ใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง 3. จงเป็นตัวของตัวเอง 4. ทำตัวให้มีอิสระ เพราะอาเสี่ยนั้นเขามองหาผู้หญิงที่รักสนุกและน่าตื่นเต้นเสมอ 5. ทำตัวให้เซ็กซี่ อาเสี่ยนั้นต้องการผู้หญิงหรือผู้ชายที่สนองความต้องการพวกเขาได้ วิธีการที่ 3 จับเขาให้อยู่หมัด 1. รักษากลิ่นอายแห่งความลึกลับ 2. รักสนุกและมองโลกในแง่บวก เพราะอาเสี่ยส่วนมากนั้นไม่ชอบคนที่มองโลกในแง่ลบและก็โอดครวญถึงแต่ปัญหาของตัวเอง 3. ทำเรื่องน่าตื่นเต้นอยู่เสมอ 4. หลีกเลี่ยงเรื่องในบ้าน อย่าทำตัวเหมือนกับคุณเตรียมจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่กับเขาตลอดเวลา 5. อย่าเกาะแกะเขามากจนเกินไป 6. รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องถอนตัว วิธีการที่ 4 ควรหาเสี่ยเลี้ยงหรือไม่ 1. คุณต้องรู้สึกดีกับการรับเงินแลกกับความสัมพันธ์ 2. เข้าใจความเสี่ยงของการพึ่งพาเงินคนอื่น 3. พอใจกับการหลอกล่อ 4. คุณมั่นใจว่าตัวเองสามารถรักษาระยะห่างทางใจได้
นี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งของทั้งหมด ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บ wikihow ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีก ก็อย่าลืมแชร์คลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้ให้กับเพื่อนของคุณได้ดู สวัสดีครับ